สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเรียนรู้การใช้งาน เครื่องจักรปักคอมพิวเตอร์ Choice รุ่น GC Mini หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง นะครับ วันนี้ก็มาเรียนรู้ในหน้าต่างในหมวดที่สี่ นะครับ พอเรา กดเลือกหมวดที่สี่เข้ามานะครับ หน้าจอก็จะ มีรายละเอียดขึ้นมานะครับ ที่เราเห็นตามนี้รายละเอียดตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมช่องลายที่สามชื่อลายนี้ลายนี้เป็นตัว C ที่เราเห็นอย่างเงี้ยก็คือ เป็นลายมาตรฐานที่เรายังไม่มีการกลับลายนะครับ อ่าตอนนี้สิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้คือในเมนูด้านล่างตรงนี้ นะครับ ในกรอบด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่เห็นเป็นคำสั่งตัวนี้กรรไกรนะครับ อ่าถ้าเรากดเลือกตรงนี้จะเป็นยังไงนี่ครับลองดู นะครับอันนี้เป็นคำสั่งตัด ด้วยมือคือคำสั่งตัดด้วยเมนวลนะครับโดยปกติแล้วเนี่ย ในตัวลายปักเนี่ย ในคำสั่งสีที่ มีการเปลี่ยนสีแต่ละสีเนี่ยเครื่องจะตัดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในคำสั่งสีเดียวกัน ในตำแหน่งจุดหนึ่งมาจุดหนึ่งถ้าระยะห่างเกินจากคำสั่งที่มีไว้ เครื่องก็จะตัด เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับอันนั้นคือรายละเอียดที่มาจากบล็อกในโปรแกรมออกแบบของตัว ตัวคอมพิวเตอร์นะครับแต่ตัวกรรไกรเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เราต้องการจะตัด นะครับด้วยมือก็คือด้วยแมนนวลเท่านั้นเองนะครับ ส่วน ตรงที่เป็นตัวหนังสือร้อยตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือสังเกตให้ดีตรงในส่วนของคันกระตุกนะครับคันกระตุกบริเวณนี้แล้วก็ ตัวข้างในเขาเรียกว่าจัมป์นะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองกด ดู ใช่ไหมคันกระตุกจะโยกแล้วก็กลับมาในตำแหน่งที่เป็น มาตรฐาน นะครับในองศาร้อยนะครับ คือกรณีที่คันกระตุกไม่ได้ตำแหน่งนะครับเราก็สามารถกดให้อยู่ที่องศาร้อยในตำแหน่งที่พร้อมการปักนะครับถ้าตำแหน่งไม่อยู่ในองศาร้อย เราจะปักงานไม่ได้นะครับเพราะจังหวะมันไม่ได้นะครับ อ่ะตอนนี้มาดู ไอคอนตัวนี้ที่เป็นรูปดอกไม้รูปแว่นขยายนะครับ อันนี้สำคัญ นะครับที่ต้องทำ คือ เมื่อเราเข้ามาปุ๊บสิ่งที่เราต้องเซตก่อนเลย ของลายปักตัวนี้ก็คือเลือกเฟรม นะครับ เฟรมก็อาจจะมีหลายขนาด นะครับเราต้องไปเลือกเฟรมก่อน นะครับสมมุติว่าเราต้องการปักชื่อนักเรียนหรืออะไรเนี้ยเราอาจจะใช้เฟรมที่เล็กลง นะครับเราก็ต้องไปเลือกเฟรมให้มันเหมาะสมกับตัวลายปักที่เราต้องการใช้งานเมื่อเราเลือกแล้วนะครับ เราก็มายืนยัน นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องการใช้เฟรมเฟรมใหญ่ตัวนี้ เราก็ยืนยัน นะครับ เครื่องก็จะ ทำการ เช็คพื้นที่ของเฟรม นะครับ แล้วก็กลับมาอยู่ที่จุด center นะครับ สังเกตให้ดีจะมีจุดสีแดงๆตรงนี้ นะครับ มันจะฟ้องว่าเป็นจุด center ของตัว พื้นที่ของตัวขนาดของเฟรมนะครับ ก็คือ ในรูปนี้ก็คือจุดกึ่งกลางของ ตัวพื้นที่การปักนะครับ ที่เราสามารถปักได้นะครับ อันนี้สมมุติว่าเรามีการปักไปแล้ว แต่เราต้องการปักตรงเนี้ย เราก็จะมาเลื่อน นะครับ โดยใช้แถบบาร์บริเวณนี้นะครับ เลื่อน นะครับ เห็นไหมแล้วก็ดูจุดแดงๆเนี่ยคือตำแหน่งที่เราต้องการ นะครับ ก็เลื่อน พอเลื่อนได้ตำแหน่งแล้วนะครับ ดูในรูปเนี่ยเราก็สามารถจะรู้ได้ว่า หนึ่งก็คือมันไม่โดนขอบ ของตัวพื้นที่การปักนะครับ มันไม่โดนขอบสะดึงนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ พอเช็คแล้วเนี่ย พอปักแล้วเนี่ย มันจะไปทับ งานเก่าที่เราปักอยู่หรือเปล่านะครับ เราก็สามารถ กดเข้ามาคำสั่งตรงนี้นะครับ เพื่อเช็คพื้นที่ นะครับ กดปุ๊บ มันจะมีขึ้น กดตัวนี้นะครับ ก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกตัวนี้เราก็กด นะครับ ตัวเครื่องก็จะเช็คให้ นะครับ แสดงว่า ยังไม่ชน นะครับ กรณีที่เราจะเลื่อนขยับอีก เราก็เลื่อนนะครับ เนี่ยเราก็เลื่อนดูจากหน้าจอตรงนี้ นะครับ เราก็เช็คได้อีก นะครับ กด เช็คพื้นที่กดโอเค อ่าเห็นไหม ดูจากฝีเข็มที่ลงตรงนี้ยังไม่โดน ก็แสดงว่าตำแหน่งตรงนี้เราปักได้ นะครับ เครื่องมือในหน้าต่างนี้เราก็จะใช้อยู่บริเวณนี้ นะครับ เลือกเลือกเฟรม เคลื่อนเคลื่อนที่ของเฟรม เช็คเฟรม นะครับ อันนี้ก็จะกดกลับไปอยู่ center ที่ตำแหน่งเดิมของเฟรม นะครับ นอกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราเราจะไม่ได้ใช้งานนะครับ จะมีแค่อันนี้เพื่อออกจากหน้าต่าง นะครับ นอกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราไปทำในคำสั่งของการออกแบบของโปรแกรมที่บล็อกง่ายกว่านะครับ อ่า อันนี้เราก็เราเลือกสมมุติเราได้ตรงนี้แล้วเราก็ออก นะครับ พอออกแล้วหน้าจอก็จะมาอยู่ในหมวดนี้ นะครับ ในหน้าต่างที่สี่ที่เราใช้งานก็จะมีประมาณนี้ครับ